ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการรอบภูมิภาคกับผมจักรพันธ์จักรพลครับ ในวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่เมืองช้างใหญ่หรือจังหวัดสุรินทร์นั่นเองครับ จังหวัดที่มีความหลากหลายทางเชื้อชาติและวัฒนธรรม อีกทั้งยังมีขอบเขตชายแดนที่อยู่ติดกับประเทศเพื่อนบ้านอย่างประเทศกัมพูชาครับ และในวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาดูถึงมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่ด่านถาวรช่องจอม ซึ่งถึงแม้จะมีการปิดการเข้าออกแล้วแต่ก็ยังมีรถขนส่งสินค้าสามารถที่จะข้ามเข้าออกได้ครับ แต่ว่าต้องมีมาตรการในการป้องกันอย่างเข้มงวด และในวันนี้ผมได้รับเกียรติจากท่านเรืองยศลิ้มนุกูลเจริญนายอำเภอกาบเชิงซึ่งเป็นพื้นที่ในการดูแลของท่านครับ ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์นะครับซึ่งบริเวณที่ผมยืนอยู่นี้นั่นคือจุดผ่านแดนถาวรช่องจอมครับ และตอนนี้ผมอยู่กับท่านนายอำเภอกาบเชิงท่านเรืองยศลิ้มนุกูลเจริญสวัสดีครับท่าน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ถ้าพูดถึงเรื่องมาตรการในการป้องกันแล้วก็ควบคุมภายในพื้นที่กาบเชิงเนี่ยฮะท่านตอนนี้มาตรการเป็นยังไงบ้างครับ
มาตรการ ทางจังหวัดสุรินทร์นะครับได้ แจ้งให้ทุกอำเภอนะครับที่มีบริเวณชายแดนนะครับได้เข้มงวดกวดขันการลักลอบหลบหนีเข้าเมืองของ ชาว กัมพูชานะครับและก็ สัญชาติอื่นๆนะครับที่ที่มีเขต ชายแดนติดต่อกันนะครับซึ่ง
ครับ
ได้ ทั้งช่องทางจุดผ่านแดนถาวรแล้วก็ ช่องธรรมชาตินะครับซึ่งเราได้ประสานกับทุกหน่วยงานนะครับที่อยู่ในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นหน่วยทหาร หน่วยตำรวจตรวจคนเข้าเมืองนะครับแล้วก็ทาง ด่านควบคุมโรคนะครับแล้วก็กำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับที่มีพื้นที่ติดกับ
ครับ
ประเทศกัมพูชานะครับได้เข้มงวดตรวจสอบระมัดระวังการลักลอบหลบหนีเข้าเมืองทุกช่องทางนะครับ
ครับปัญหาหลักๆที่เราพบเจอที่นี่นะฮะมีอะไรบ้างครับท่าน
ก็ปัญหาหลักๆก็คือ ช่องธรรมชาติเนี่ยมีจำนวนมากนะครับแล้วก็มีพื้นที่ติดต่อกัน
ครับ
หลายสิบกิโลเมตรนะครับซึ่งทำให้ยากต่อการที่จะ สำรวจตรวจสอบได้อย่างละเอียดถี่ถ้วนนะครับซึ่งอย่างอย่างไรก็ตามนะครับเราได้ประชาสัมพันธ์ให้กำนันผู้ใหญ่บ้านและก็พี่น้องราษฎร ของอำเภอกาบเชิงนะครับได้ช่วยกันเฝ้าระวังการลักลอบหลบหนีเข้าเมืองของ ของแรงงานต่างด้าวนะครับแล้วก็ส่วนในช่อง จุดผ่านแดนถาวรนี้ไม่มีปัญหานะครับซึ่งทางจังหวัดได้ ได้ ประกาศไม่ให้มีการผ่านเข้าออกนะครับยกเว้น รถขนส่งสินค้าเท่านั้นครับ
ครับ ซึ่งตอนนี้ไม่สามารถที่จะผ่านเข้าออกบุคคลทั่วไปไม่สามารถผ่านเข้าออกได้ถูกไหมครับท่าน
ครับผม
โดยจะมีเฉพาะรถขนส่งสินค้าที่จะเข้ามาได้แต่ต้องมีมาตรการอะไรเพิ่มเติมไหมครับท่าน
ครับ มาตรการนะครับในเรื่องของรถขนส่งสินค้าเนี่ย ทางประกาศจังหวัดสุรินทร์นะครับได้ออกประกาศมาว่า
ครับ
คนขับกับผู้ติดตามเนี่ย ก็สามารถออกได้แค่แค่สองคนนะครับแล้วก็ไปในรัศมีไม่เกินสี่สิบกิโลเมตรแล้วก็ไปกลับภายในวันเดียวกันนะครับแล้วก็มีการตรวจคัดกรองทั้งเข้าทั้งออกนะครับอันนี้ก็เป็นมาตรการ
ครับ ครับ
ของทางจังหวัดสุรินทร์นะครับในเรื่องของรถสินค้านะครับ ส่วนในเรื่องของ ของทางตรวจคนเข้าเมืองนะครับก็อาจจะมีชาวกัมพูชานะครับวันหนึ่งก็ประมาณ
ครับ
ประมาณหนึ่งร้อยคนนะครับที่จะมีความประสงค์จะผ่านตรงจุดผ่านแดนถาวรช่องจอมเนี่ยลงไปที่ประเทศกัมพูชานะครับซึ่งเราก็
ครับ
ดำเนินการผลักดันลงไปอย่าง รีบด่วนนะครับเพื่อไม่ให้มีการ กระจายโรคที่อยู่ในบริเวณอำเภอกาบเชิงของเราครับ
ครับ ก็คือสามารถคนกัมพูชาที่อยู่ในฝั่งนี้
ครับ
สามารถที่จะกลับประเทศของเขาได้ ถูกไหมครับ
ครับ ครับ
แล้วในขณะเดียวกันเขาซึ่งออกไปแล้ว สามารถที่จะกลับเข้ามาอีกได้ไหมฮะ
อ๋อถ้าผ่านแดนผ่านแดนทางช่อง จุด ถาวรแห่งนี้ไม่ได้นะครับรวมถึงช่องธรรมชาติด้วยแล้วก็เข้มงวดกวดขันนะครับไม่ให้ไม่ให้เข้ามาเลยครับในช่วงนี้
ครับ ครับ แล้วสำหรับคนไทยที่อยู่ฝั่งนู้นฝั่งกัมพูชาเนี่ยครับ สามารถที่จะกลับมาได้ไหม หรือมีวิธีการอย่างไรเพื่อที่จะกลับประเทศได้ครับ
ครับสำหรับคนไทยนะครับที่อยู่ที่ประเทศกัมพูชานะครับก็คงต้องไปลงทะเบียนที่สถานทูตนะครับเพื่อจะขอกลับเข้ามาในประเทศไทยนะครับซึ่ง ทางสถานทูตก็จะประสานงานมาที่จังหวัดสุรินทร์นะครับเพื่อจะรับคนไทยซึ่งการรับกลับเข้ามาเนี่ยก็ต้องไป กักตัวหรือ state quarantine ที่ที่จังหวัดครับ
ครับ ในเรื่องของของการร่วมมือกับพี่น้องประชาชนนะครับ ชาวจังหวัดสุรินทร์รวมถึงพื้นที่ใกล้เคียงนี่ครับ มีการให้ความร่วมมือยังไงบ้างครับ
ครับสำหรับพี่น้องชาวอำเภอกาบเชิงและใกล้เคียงนะครับก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับในเรื่องของการ มาตรการการลักลอบหลบหนีเข้าเมืองรวมถึงการคัดกรองโรคโควิด สิบเก้า นะครับซึ่งที่ผ่านมาในช่วงปีใหม่นะครับเราก็ตั้งจุดตรวจ โรค โควิดนะครับคัดกรองนะครับเพื่อ ดำเนินการอย่างเข้มข้นนะครับที่ผ่านมานะครับก็จะมี พี่น้องที่กลับมาจากสมุทรสาครนะครับหนึ่งรายที่
ครับ
ที่ติดเชื้อมาแต่ก็ได้ทำการกักตัวอยู่ที่บ้านนะครับก็มาตรวจภายหลังว่าเป็นโควิดซึ่งไม่มีการแพร่ ระบาดแพร่กระจายในพื้นที่แต่อย่างใดครับ
ครับ ในเรื่องของการบูรณาการกับหน่วยงานต่างๆที่อยู่ที่ด่านชายแดนแห่งนี้ครับเป็นอย่างไรบ้างครับท่าน
ครับก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับไม่ว่าจะเป็นตำรวจตรวจคนเข้าเมืองนะครับด่านควบคุมโรคหรือศุลกากรรวมทั้งหน่วยทหารในพื้นที่นะครับหน่วยเฉพาะกิจที่สองกองกำลังสุรนารีนะครับที่คุม
ครับ
พื้นที่อำเภอกาบเชิง บริเวณชายแดนแห่งนี้นะครับได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็มีการประสานงานกันอย่างใกล้ชิดนะครับ
ครับซึ่งจะเห็นได้ว่าป้องกันเป็นอย่างดีนะครับในขณะที่ผมจะเข้ามาถ่ายทำรายการนี้ก็มีการกักไว้ก่อนเพื่อป้องกันการเข้าออกอย่างเป็นอย่างดีนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งวันนี้ท่านนายอำเภอจะพาผมไปดูเรื่องของการทำงานในเจ้าหน้าที่ในส่วนต่างๆกันด้วย
ครับเชิญครับ
ใช่ไหมครับท่าน ไปเดี๋ยวเชิญเรียนเชิญท่านเลยครับ
ครับ
เพื่อความมั่นใจของพี่น้องประชาชนวันนี้ท่านนายอำเภอเลยได้ถือโอกาสในการพาผมชมการทำงานภายใต้มาตรการการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเข้มงวดกันครับ ครับท่านในกรณีที่ข้ามจากฝั่งกัมพูชามาปุ๊บเราจะต้องมาทำสิ่งไหนกันก่อนครับท่าน
ครับอันนี้คือสถานีควบคุมโรคระหว่างประเทศนะครับ
ครับ
ก็จะมี จุดตรวจคัดกรองเบื้องต้นนะครับก็จะมีในเรื่องของการสแกนอุณหภูมิและก็กรอกประวัตินะครับแล้วก็ให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่นะครับโดยละเอียดนะครับเพื่อ
อืม ครับ
เพื่อติดตาม บุคคลนะครับถ้าเกิดในกรณีที่มันมีปัญหา มีเชื้อนะครับ
ครับคือเข้ามาถึงปุ๊บ
อันนี้
มาวัดอุณหภูมิอะไรเรียบร้อยก่อนรวมถึงกรอกประวัติส่วนตัวว่ามาทำอะไรที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่แล้วจะกลับไปเมื่อไหร่อย่างนี้ถูกไหมครับพี่
ครับก็จะเป็นในเรื่องของข้อมูลอย่างในเรื่องของสถานที่รับสินค้าที่ส่งสินค้า แล้วก็สถานที่ส่งสินค้า
ครับ
แล้วก็สถานที่พักเพราะว่าข้อมูลพวกนี้จะเป็นข้อมูลที่สำคัญสำหรับการติดตามแล้วก็การเฝ้าระวังควบคุมโรคในกรณีที่ที่ที่มีความเสี่ยงหรือมีปัญหาในเรื่องของโควิดครับผม
ครับผมพอเสร็จจากตรงจุดตรวจคัดกรองตรงนี้เรียบร้อยเสร็จปุ๊บเราต้องไปทางไหนกันต่อครับท่าน
เราต้องไป ตรง
ด่านตรวจคนเข้าเมือง
ครับ
ด่านตรวจคนเข้าเมืองต่อไปทางด้านนู้นนะครับ
ครับ
หลังจากผ่านการตรวจคัดกรองมาในระดับหนึ่งแล้วเราต้องไปที่ไหนกันต่อครับท่านนายอำเภอ
ก็มาที่ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองนะครับเพื่อจะตรวจสอบเอกสาร
ครับ
รวมทั้ง พาสปอร์ตนะครับ
ครับผมสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านนายอำเภอ
เราต้องมีการตรวจสอบหนังสือยังไงบ้างครับสำหรับผู้ที่ผ่านข้ามแดนมาครับท่าน
ได้ครับก็ในส่วนของตรวจคนเข้าเมืองนะครับก็จะมีการตรวจเอกสารเกี่ยวกับยานพาหนะนะครับขนส่งสินค้าแล้วก็เป็น
ครับ
บุคคลประจำยานพาหนะครับหลังจากนั้นเข้ามาตรวจอุณหภูมิก่อนนะครับแล้วก็ ส่งยื่นพาสปอร์ตให้กับเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองนะครับเพื่อตรวจสอบการเดินทาง ด้วยระบบไบโอเมตริกนะครับ หลังจากนั้นพอตรวจเรียบร้อยแล้วนะครับ เจ้าหน้าที่ก็จะสแตมป์ลงในหนังสือเดินทางนะครับแล้วก็คืนหนังสือเดินทางให้กับ คนประจำยานพาหนะแล้วก็หลังจากนั้น คนประจำยานพาหนะก็จะเอาเอกสารไปยื่นที่ศุลกากรครับ
ครับมาตรการเพิ่มเติมอื่นๆเกี่ยวกับการป้องกันโควิด สิบเก้า เนี่ยฮะมีอะไรบ้างครับท่าน
ครับมาตรการเพิ่มเติมก็คือ ผู้ที่ขับขี่ยานพาหนะครับคือคนประจำยานพาหนะจะต้องสวมใส่ เสื้อผ้าให้รัดกุมนะครับสวม หน้ากากตลอดนะครับก่อนที่จะยื่นพาสปอร์ตนะครับก็มีการวัดอุณหภูมิ ในขั้นต้นแล้วก็ใช้เจลล้างมือนะครับล้างมือหลังจากนั้นก็ส่งเอกสารให้กับเจ้าหน้าที่ครับก็เป็นการป้องกัน ระดับหนึ่งครับ
หลังจากที่ผ่านตรงจุดของตมมาปุ๊บจุดต่อมาที่คนที่เข้ามาจะต้องทำอะไรต่อครับท่าน
ครับ ครับก็ต้องมายื่นเอกสารที่จุดตรวจ ศุลกากรขาเข้านะครับซึ่ง
ท่านอะไร
มีเจ้าหน้าที่รอรับอยู่นะครับ
อ๋อครับ เข้ามานี่ต้องทำยังไงบ้างครับต้องมีมาตรการในการป้องกันยังไงบ้างครับของโควิด สิบเก้า
โควิด สิบเก้า ในส่วนของกรมศุลกากรนะคะ
ครับ
เราก็จะดำเนินการตามมาตรการของประกาศกรมศุลกากร และก็จะดำเนินการตามมาตรการของจังหวัดสุรินทร์
ครับ
นะคะ โดยในส่วนของ detail ย่อยเนี่ยก็จะมีระยะห่างของตัว ผู้ควบคุมยานพาหนะเนี่ยมากกว่าหนึ่งเมตร แล้วก็มาถึงเขาก็ต้องใส่แมสหรือ
ครับ
face shield แบบนี้ค่ะ แล้วก็พอเปิด
ครับ
ออกมาเนี่ยก็จะมีการล้างเจลแอลกอฮอล์ก่อนนะคะอันดับแรกนะคะค่ะแล้วก็ทำความสะอาดแล้วก็ยื่นเอกสารให้
เราก็ต้องมี ล้างแอลกอฮอล์
พนักงานศุลกากรซึ่งรอรับอยู่ณจุดศุลกากรขาเข้าอะค่ะค่ะ
ครับ ครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นบริเวณด่านตรวจที่ช่องจอม
ครับ
ซึ่งเป็นด่านที่ตั้งถาวรที่ถูกต้องถูกไหมครับท่าน
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่วันนี้ท่านจะพาผมไปดูทางช่องทางธรรมชาติ
ครับ
ที่มีการกั้นรั้วหนามถูกไหมครับ
รวมครับแล้วมีการลาดตระเวน
ครับ
ครับ
ได้ครับเดี๋ยวเรียนเชิญท่านพาผมไปดูเลยครับเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชนต่อไปครับท่านขอบคุณพี่มากครับขอบคุณครับ
ได้ครับได้ครับ
ครับในที่เรายืนอยู่บริเวณนี้คือตรงจุดไหนครับท่านนายอำเภอ
ตรงนี้ก็จะเป็นจุด ช่องธรรมชาตินะครับซึ่ง
ครับ
เคยมีการลักลอบ ผ่านแดนของแรงงานต่างด้าวนะครับ ก็คืออยู่บริเวณ ตำบลด่านนะครับซึ่งอยู่แถวตลาดการค้าชายแดนช่องจอมนะครับ
อืมแสดงว่าที่ตรงนี้ที่ที่อยู่เนี่ยครับคือเป็นพื้นที่ที่อยู่ติดกับชายแดนของกัมพูชาเลยถูกไหมฮะ
ครับเป็นพื้นที่ที่ติดชายแดนกัมพูชานะครับห่างออกไปสักสองกิโลเมตรนะครับซึ่ง
อ๋อ
เรามีการทำรั้วลวดหนามกั้นอยู่นะครับซึ่ง
ครับ
ระยะหลังนี่เราต้องทำ ลวดหนามหีบเพลงเสริมเข้าไปอีกนะครับเพื่อป้องกันการลักลอบแล้วก็ มีการลาดตระเวนนะครับของทหารผ่านนะครับซึ่งมีการลาดตระเวนอยู่ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ
ครับก็จะมีการลาดตระเวนเพิ่มเติมขึ้นรวมถึงการมีหีบเพลง
ครับ แล้วก็
ที่เป็นลวดหนามอย่างนี้
ครับแล้วก็มีเครื่องมือพิเศษนะครับของทางหน่วยทหารนะครับ
ซึ่งเป็นเครื่องมือพิเศษไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้
ครับ ครับ
นะครับผมก็แสดงว่าประชาชนก็สามารถที่จะมั่นใจได้ว่าจะไม่มีการลักลอบข้ามมาทางช่องทางธรรมชาติถูกต้องไหมครับท่าน
ครับก็ขอให้ความมั่นใจนะครับซึ่งบริเวณนี้เราก็ ตรวจตากันอย่างเข้มงวดนะครับไม่ไม่ให้จะพยายามไม่ให้มีการลักลอบหลบหนีเข้าเมืองมาโดยเด็ดขาดครับ
ครับผมซึ่งระยะที่ที่อยู่ตรงนี้นะฮะคือรั้วที่กั้นแต่ว่าไม่ใช่ฝั่งนู้นจะเป็นฝั่งกัมพูชาถูกไหมครับ
ครับ
แต่มีระยะพื้นที่ห่างออกไปอีกกว่าสองกิโลเมตร
ครับ
รวมถึงมีการลาดตระเวนของทหารพรานด้วย
ครับ
นะครับและในส่วนอื่นๆในบริเวณนี้ มีความยาวประมาณเท่าไหร่ครับท่านพื้นที่เขตตรงนี้
โอ้ บริเวณชายแดนนี่ที่อย่าง ของอำเภอกาบเชิงนะครับประมาณมากกว่าสี่สิบกิโลเมตรนะครับที่อยู่ชายแดนแต่ภูมิประเทศตรงนี้จะเป็นพื้นที่ราบนะครับแต่บริเวณ
ครับ
ทาง เหนือออกไปอีกนะครับก็จะเป็นพื้นที่ซึ่งเป็นหน้าผาสูงชันหรือเป็นป่ารกทึบนะครับไม่มีการสัญจรนะครับนอกจากบริเวณนี้เป็นทางราบซึ่งมีการ ลักลอบได้ง่ายกว่าครับ
ครับผม แต่ว่าก็ยัง คงกำลังอย่างหนาแน่น
ครับ
เพื่อที่จะไม่เกิดการข้ามมา
ครับผม
แล้วก็เป็นการป้องกันการระบาดของโควิด สิบเก้า ด้วย
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ สุดท้ายนี้อยากให้ท่านฝากถึงประชาชนเรื่องของความมั่นใจในมาตรการของทางรัฐบาลรวมถึงอำเภอกาบเชิงเองด้วยครับ ว่าเรามีความพร้อมแล้วก็ที่จะรับมือสู้กับโรคโควิด สิบเก้า ยังไงครับท่าน
ครับอำเภอกาบเชิงก็ร่วมกับทุกหน่วยงานที่อยู่ในพื้นที่นะครับก็ดำเนินการตามมาตรการของรัฐบาลนะครับรวมถึงมาตรการของจังหวัดนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการคัดกรองในเรื่องของการตรวจตาบุคคลที่หลบหนีเข้าเมืองนะครับโดยเคร่งครัด เราก็ให้ความมั่นใจนะครับว่า อำเภอกาบเชิงของเราเนี่ย น่าจะปลอด เชื้อโควิดได้นานที่สุดครับ
ครับผมสุดท้ายแล้ววันนี้ต้องขอขอบคุณท่านนายอำเภออำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์มากนะครับขอบคุณท่านครับ ไม่เพียงแต่บริเวณด่านถาวรช่องจอมเท่านั้นที่มีการเข้มงวด แต่ตามช่องทางธรรมชาติก็ยังมีการลาดตระเวนของทหารพรานที่ ยี่สิบหก ที่ยังคงปฏิบัติงานอย่างเข้มแข็งครับ ครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมอยู่กับร้อยเอกสมสิทธิ์คำปลิวนะครับท่านเป็นทหารพรานที่ทำการลาดตระเวนอยู่บริเวณนี้ขอสวัสดีครับท่าน
ครับ
อยากให้ท่านแนะนำตัวกับประชาชนนิดนึงครับ
ครับผมร้อยเอกสุภสิทธิ์คำปลิว รองผู้บังคับกองร้อยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ ยี่สิบหก ครับ
ครับผมภารกิจในการลาดตระเวนในครั้งนี้ของเราคืออะไรครับท่าน
คือเพื่อการเป็นการป้องปรามการกระทำผิดเงื่อนไขชายแดนแล้วก็ป้องกันการลักลอบหลบหนีเข้าเมืองการละเมิด เอ็ม โอ ยู นะครับ
ครับผม ที่ผ่านมานี่มีการลักลอบข้ามชายแดนช่องทางธรรมชาติเยอะ
แต่ก่อนเยอะครับช่องทางธรรมชาติเนี่ยเพราะว่ามันจะเป็นการหลบหนีเข้ามาตั้งแต่ ด่านถาวรเราปิด ส่วนมากก็จะ ลักลอบหลบหนีเข้ามาตามเส้นทางธรรมชาติเป็นหลัก
ก็คือจะทำการลักลอบมาจากทางช่องทางธรรมชาตินี่เอง
ครับ
แล้วถ้าเรามีการควบคุมและป้องกันยังไงบ้างครับเพื่อไม่ให้เขาข้ามแดนมาอย่างผิดกฎหมายนะครับ
คือการป้องกันของทหารพรานเราก็จะมีการลาดตระเวนในพื้นที่รับผิดชอบของเรา ในพื้นที่ข้างระหว่างช่องจอมไปในพื้นที่เขตรับผิดชอบ
ครับ
การลาดตระเวนป้องกัน ไม่ให้การลักลอบหลบหนีเข้ามา ซึ่งบางครั้ง เราก็ได้รับแจ้งจากแหล่งข่าวว่าจะมีการลักลอบเราก็ทำการซุ่มทำการสกัดกั้น
ครับ พื้นที่ที่เราทำการควบคุมและดูแลนะครับมีขอบเขตเท่าไหร่ครับท่าน
เขตพื้นที่ที่รับผิดชอบของกองร้อยเนี่ยประมาณสิบสี่กิโลครับ
สิบสี่กิโล
ครับ
ซึ่งจะมีการลาดตระเวนตลอดหรือเปล่าครับ
ครับลาดตระเวน จนถึงสุดสุดเขตของเราในเขตพื้นที่รับผิดชอบของเรา
อ๋อ
ครับ
ครับผม
ตระเวนไป
ความยากของพื้นที่ของเราเองอะครับ มันมีความยากตรงไหนบ้างครับที่จะเป็นจุดบอดหรือเป็นช่องที่สามารถที่ทำให้เขาสามารถที่จะข้ามมาได้โดยเฉพาะแรงงานต่างด้าว
มันลักษณะการเข้ามาของของแรงงานต่างด้าวที่เข้ามาในพื้นที่ซึ่งบางครั้งเนี่ยมันเส้นทางธรรมชาติในพื้นที่จะเยอะ
ครับ
เราจะได้เราก็ไม่สามารถสกัดกั้นได้ทุกจุด
ครับ
เนื่องจากพื้นที่มันกว้างครับการเข้ามา เราก็จะหลบคนจะหลบหนีเข้ามามันก็จะพยายามแทรกซึมหลบหนีตามป่าตามอะไรมา
อืม
นะครับ
ก็คือมีการลักลอบแทรกซึมมาตามป่าตามบริเวณที่เป็นช่องทางธรรมชาติอย่างนี้ฮะเราต้อง
ครับ
ทำยังไงเพื่อให้เขาผลักดันเขาออกไปให้ได้
มันมีสองลักษณะบางทีเมื่อเขามาเจอเราเจอชุดลาดตระเวนของเรา
ครับ
เขาก็จะนิ่ง เงียบ หลบซุ่มเงียบหลบแล้วก็บางทีเขาคิดว่าเขามาไม่ได้เขาก็จะถอยกลับไป ก็
อืม
หาจุดใหม่หาพยายามหาเส้นทางโอกาสมาใหม่มันจะเป็นเป็นเส้นทางเข้ามาเนี่ยเมื่อเราเข้าไปอยู่ข้างในนี้เราจะรู้เลยว่าเส้นทางมันจะเยอะ เส้นทางธรรมชาติ บางทีก็เป็นเส้นทางของชาวบ้านเรานี่เข้าไปหาของป่า หาของป่าเก็บผักเก็บอะไรตามป่า มันก็
อืม
ทำให้เส้นทางมันเพิ่มมากขึ้น
ครับ ผมสังเกตเห็นว่าในบริเวณตรงรั้วลวดหนามแล้วก็บริเวณโดยรอบนะครับจะมีการถางค่อนข้างที่จะเยอะไม่ให้มีการแบบลักลอบเข้า การที่เราสามารถที่จะมองเห็น พื้นที่ตรงนี้ได้อย่างชัดเจนเนี่ยเป็นอีกหนึ่งมาตรการในการป้องกันด้วยหรือเปล่าครับ
ครับเป็นการป้องกันมาตรการป้องกันอีกแบบหนึ่งคือบางทีเราไม่ได้ลาดตระเวนช่วงล่างเราเอาข้างบน บางทีมันเขาผ่านเข้ามาแล้วเขาอาจจะ ซุ่มเงียบอยู่ข้างใน
ครับ
เมื่อเราไม่ออกนี่เขาก็หาจังหวะออกออก หาจุดออกให้ได้ ออกได้แล้วเขาก็ข้ามคลองเราเนี่ยข้ามคลองธรรมชาติเราข้ามคลอง ชลประทานเรานี่ก็เข้า ต่อไปนี่ก็เข้าตลาดเลย
อ๋อ
มันจะง่ายเมื่อหลุดเข้าไปตรงนั้นแล้วเราก็ไม่ทราบว่า เป็นใครเป็นใครแล้วเพราะว่าชาวบ้านในพื้นที่ประเพณีคนแถวนี้มันมันคล้ายคลึงกันเพราะว่า
ครับ
มันเป็นมีลักษณะว่าเขาก็ บางทีเขาเป็นเครือญาติกันเขมร คนไทยในพื้นที่
ครับ
ครับ มันเลยแตกต่างกัน
ก็เพราะว่าซึ่งในอดีตเนี่ยสามารถที่จะข้ามผ่านได้
ครับ
โดยง่าย
แต่ก่อนมันเป็นลักษณะเป็นเครือญาติกันลงไปมาหาสู่กันได้สมัยก่อน
ครับ
มันจะไม่มีการ แบ่งกลุ่มแบ่ง ฝั่งแบ่งฝ่ายไทยฝ่ายเขมรมันจะไปมาสะดวก
ครับ
แต่ณปัจจุบันนี้มันแบ่งเป็นสัดส่วนแล้วมันก็จะต้องแบ่งแยกคนแยก คนไทยคนเขมรต้องแยกเป็นสัดส่วนกันแล้ว มันก็เลยยากตรงนี้
อืม ครับ ครับแล้วยิ่งในช่วงการระบาดของโควิดระลอกใหม่ที่มาเนี่ยครับท่าน
ครับ
มีข่าวถึงเรื่องเกี่ยวกับการข้ามแดน ช่องทางธรรมชาติ
ครับ
ทำให้เกิดความ ไม่ไว้ใจหรือว่า ประชาชนอาจจะรู้สึกว่าไม่สบายใจในการที่แรงงานต่างด้าวหรือใครก็ตามที่สามารถที่ข้ามมาได้ เราได้ยกระดับหรือเพิ่มมาตรการอะไรต่างๆเพิ่มเติมลงไปไหมครับท่าน
มาตรการ ตั้งแต่โควิดระบาดขึ้นมานี่การปฏิบัติของเราเราก็เข้มเพิ่มความเข้มในการลาดตระเวนแล้วก็เมื่อเราจับได้หรืออะไรได้ปั๊บก็ต้องมีการผ่านการคัดกรอง จะมีเจ้าหน้าที่ของฝ่ายปกครองของตรวจคนเข้าเมืองแล้วก็สาธารณสุขเขาก็จะมา ตรวจหาเชื้อสแกนกันแล้วก็จะดำเนินการตามคดีต่อไปลักษณะนี้แล้วก็ผลักดันต่อ
อ๋อครับไม่ใช่ว่าจับมาแล้วปุ๊บมาขังเลยมาทำอะไรดำเนินคดีเลยไม่ใช่
ไม่ครับ ไม่ใช่ต้องมีการคัดกรอง
ครับ
มีการตรวจวัดการคัดกรองเสร็จ เมื่อ ไม่มีไม่เจอปั๊บก็ทำบันทึกสำนวนแล้วก็ส่งดำเนินการต่อตรวจคนเข้าเมืองเขาก็จะดำเนินการต่อตาม ขั้นตอนของ เจ้าหน้าที่ของส่วนที่เขารับผิดชอบไป
ครับผมสุดท้ายนี้ในส่วนของท่านมีอะไรอยากจะฝากถึงพี่น้องประชาชนในเรื่องของสร้างความมั่นใจในการทำงานของทางภาครัฐรวมถึงทหารพรานเองไหมครับท่าน
ครับ ระหว่างนี้ก็การปฏิบัติงานของทหารพรานก็ ปฏิบัติไปตามหน้าที่เพิ่มความเข้มในการปฏิบัติงานซึ่งรับผิดชอบในพื้นที่ตามแนว แนวชายแดนอยู่แล้ว
ครับ
ก็ฝากถึงพี่น้องประชาชนว่าการไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องการปฏิบัติงานของทหารพราน ให้พี่น้องประชาชนอุ่นใจได้ว่าทหารพรานเขาจะปฏิบัติงานตามหน้าที่อย่างเข้มแข็งจะ ขอให้เข้าใจกันในการปฏิบัติงานของทหารพรานครับ
ยังคงมีความเข้มแข็งและปฏิบัติงานอย่างเต็มที่เกิน
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอน
ครับ
นะครับวันนี้ต้องขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงนะครับขอบคุณครับ
ครับครับ
คุณผู้ชมครับจากการเดินทางมาที่จังหวัดสุรินทร์ของผมในครั้งนี้ทำให้ผมเห็นว่าการให้ความร่วมมือของพี่น้องประชาชนรวมถึงทางภาครัฐและเอกชนยังคงเป็นไปอย่างเข้มงวดครับ ในตลาดช่องจอมเองในวันนี้ถึงแม้จะมีผู้คนที่บางตาแต่ผมเชื่อว่าถ้าเรากาดไม่ตกและยังคงรักษาระยะห่างหมั่นล้างมือและสวมแมสนะครับ ในวันหนึ่งตลาดแห่งนี้จะกลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งครับ สำหรับวันนี้ผมจักรพันธ์จักรพลและทีมงานรายการรอบภูมิภาคต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ